พอรับตังค์ปุ๊บนี่พอรับตังค์ปั๊บกลางวันไปเลยค่ะเซเว่นอีเลฟเว่นออกมาเลย
อ่า เซเว่นนี่หอบมาเลยใช่ไหมฝากไหมฝากไหม
อ่า บอกค่ะ
ฝากไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นไร แอบดูก็มีความสุขแล้ว
คนไหนครับซ้ายหรือขวาครับเนี่ย
ทั้งคู
ทั้ง่คู่อ่า
ไปทั้งคู่
เห็นไหมฮะ รู้จักรูปร่างฮะ
ใช
กินใช่น้อยอันนี้มานิเทศ
อาจารย์กล้องส่งมาเคลียร์เยอะ
เออ
ฝึกงานบริษัทอะไรอะ
อะไร
จำชื่อบริษัทได้ป่ะ
จี เอ็มที
จีบ
Industry จำกัด
อ่าทำเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับอุปกรณ์แบบ
ที่ส่วน
ชิ้นส่วนโลหะ
อ่ารับจ้างรับจ้างปั๊มเหล็ก
อ่าชิ้นส่วน อ่าขึ้นรูปเหมือนกันขึ้นรูปเหล็กเนาะโอเคโอเค
แบบ
ดูทำงานแล้วยังไม่ผอมเลยนะทั้งคู่
อาจารย์แดงอะ
พี่ใช้เดินลงลาย ปกติแหละใช้เดินลงลายวันละหลายรอบนะคะไปรับงานอย่างเงี้ยรับงานเวลารถเหล็กมาเขาก็จะเข้าไปรับงานรับงานเสร็จเขาก็จะเดินเข้าไปลายไปแปะแท็กแปะอะไรก็ยังไม่ผอมนะคะ
อ่า อ่า ครับ อ่า
เขาบอกว่ามีแต่คนแซวว่าตามตาม
อ่า ตามหัวหน้างาน
ตามว่า
อ่าหัวหน้างาน
เราผอมแล้วคือปกติ
โอเคมีความสุขเนาะอยู่ที่ทำงาน
มี
มีความสุข ไม่สร้าง
ดูแล
ไม่สร้างปัญหาให้พี่ก็สบายใจละ
ค่ะ ดีดีแล้วน่ารักเหรอเวลาจะง่าย
ครับ